นามชมรมจักรยานศรีสะเกษเป็นตัวแทนจังหวัด ชมรมจักรยานจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเชิญชวนพี่น้องมาปั่น ถีบชมเมือง ให้ปลอดโรคเพื่อปลอดภัยให้ปลอดโตเพื่อปลอดโรคให้ปลอดภัยวันที่7นะฮะ7 กันยาเจอพวกเราแล้วครับมาประมาณสัก ตี 5:30นะพอดีฮะเพราะว่าเราจะลงทะเบียนและอะไรขอมีอะไรหลายอย่างแจกเสื้อด้วยครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตใจและรักการปั่นจักรยานนะครับพบกับพวกเราได้ครับทุกวันเสาร์ครับเริ่มวันที่7 กันยาเป็นต้นไปนะครับพี่กบมีอะไรเสริมบ้างครับ
ฝากอีกครั้งนะครับ 7 กันยานะครับเสาร์หน้านี้นะครับ กับกิจกรรมดีๆของจังหวัดศรีสะเกษและชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดศรีสะเกษนะครับกับโครงการปั่นชมเมืองให้ปลอดโตเพื่อปลอดโรคนะครับ12 ครั้ง 3 เดือน 12 เส้นทางมาสนุกมาปั่นด้วยกันได้สุขภาพที่ดีกลับไปเชิญครับ
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานเจ็บเคยรักใคร เจอมาจากไปฉันเคยตัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู การลองคบแก่เซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes.
เบื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เต้นรัว ทุกสิ่งสมๆก็ดูสวยแม้เมฆหมอกมัว โอ้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู กะลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
Oh yeah too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด
แรกๆก็ดูงันๆพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม
love scene นางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut
Action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลักบางจากอยู่มาทั้งชีวิตทำไมสุขุมนิดก็จะไปอยู่วัดอะ
ผิดหวังยังกับพระรอง
โซลองลองลองน้อยใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพู
ไม่จำคำกูว่า love you too much.
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes Whoa, I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
สุดยอดครับ
ชีวิตบางคน ดิ้นรนจนเกินคำว่าพอดี ที่มีก็ดูว่าน้อยอะไร ได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหวให้หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องที่เยอที่ยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ ชีวิตบางคนวิ่งวนไม่เจอคำว่าพอดี เพราะมัวแต่มองที่ไม้ไกลๆไม่เคยจะลองค้นหาข้างกาย ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหวให้หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องที่เยอที่ยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มี เธอฉันยังไงก็เพียงพอ
เศรษฐีนะครับ
โอ้
ขึ้นข้างบนเลยครับขึ้นบาทเลยครับ
เอ No, no,
บาทเลยนะครับ
ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่า ฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวันไหวก็หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ
มานะครับมากันเยอะๆครับเพื่อสุขภาพครับ
ไม่อั้นเราไม่อั้นไม่อั้นครับไม่อั้นครับมาปั่นกันเยอะๆครับ จะได้